คุณผู้ชมครับการชุมนุมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับตอนแรกถูกโฟกัสไปที่เรื่องเงื่อนไขสามข้อก็คือไล่นายกเปิดสภาแก้รัฐธรรมนูญ และปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็มาลุ้นกันว่าคนจะไปชุมนุมกันมากน้อยขนาดไหนและจะจัดกิจกรรมเนี่ยต่อเนื่องและมีการเคลื่อนขบวนหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ทว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ ประเด็นเนี่ยไปอยู่ที่ในวันดังกล่าวตอนห้าโมงเย็นนะครับจะมีขบวนเสด็จ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านถนนราชดำเนินกลางตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อ มีจุดหมายไปยังพระบรมมหาราชวังก็จะเป็นเวลาเดียวกับที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับปักหลักชุมนุมอยู่ซึ่งจากการตรวจสอบล่าสุดนะครับผู้ชุมนุมก็บอกว่าจะยังคงชุมนุมตามกำหนดการเดิม เขาเริ่มตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาเพราะฉะนั้นเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกาพวกเขาก็จะยังคงอยู่ตรงนั้น นั่นคือฝ่ายของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเด็นนี้แหละครับจะเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองมากที่สุดแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องข้อเสนอสามข้อ ไม่ใช่เรื่องของจำนวนผู้ชุมนุมไม่ใช่เรื่องของการจัดกิจกรรมอย่างอื่นแล้วตอนนี้สถานการณ์จะ ถูกจับตามองในประเด็นนี้ เป็นประเด็นสำคัญที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม อะไรๆก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าถือเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหว แล้วก็เปราะบางเพราะล่าสุดเนี่ยนะฮะผมตรวจเช็คข้อมูลเนี่ยไปพบว่ามี Facebook ของคนที่ชื่อว่าภาคภูมิลุงหน่อง สุนทรสอน ถวายชีวิตเป็นราชพลีคุณผู้ชมครับเขาโพสต์นัดหมายนะครับคุณผู้ชม ว่าในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมพร้อมกันก่อนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสวมใส่เสื้อสีเหลืองหรือว่าชุดจิตอาสาร่วมกันรับส่งเสด็จและถวายความปลอดภัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และหลังจากนั้นเพจของ สถาบันทิศทางไทย ก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปนำเสนอแล้วก็มีคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวก็จะเดินทางไปเหมือนกัน คือในวันนั้นเนี่ยจะมีตำรวจประมาณ เก้าสิบห้ากองร้อยเลยนะครับ ไปถวายการรักษาความปลอดภัยอย่างสูงที่สุด แล้วก็จะมีประชาชนอีกจำนวนหนึ่งนัดกันใส่เสื้อจิตอาสานัดกันใส่เสื้อสีเหลือง เพื่อไปร่วม รับส่งเสด็จและเขาใช้คำว่า ถวายความปลอดภัยนะ คุณผู้ชมครับมันเป็นอย่างนี้คือหน้าที่ของตำรวจเนี่ยเก้าสิบห้ากองร้อยไปถวายความปลอดภัยเนี่ย อันนั้นเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้กลุ่มประชาชนกลุ่มนี้เขาไม่ได้บอกว่าเขาไปรับส่งเสด็จเฉยๆนะครับ เขาใช้คำว่าและถวายความปลอดภัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะนั้นเนี่ย มันก็จินตนาการภาพไปได้เลยว่าวันนั้นจะมีคนสองกลุ่มมีตำรวจคอยรักษาความปลอดภัยแล้วก็มีขบวนเสด็จเสด็จพระราชดำเนินผ่าน เป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจเป็นอย่างมากภายใต้การเมืองที่กำลังอ่อนไหวอยู่ณขณะนี้แต่ผมย้ำนะครับ ก่อนจะไปถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันเนี่ยนะครับอะไรอะไรก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ แน่นอนครับรัฐบาลเมื่อเห็นสถานการณ์แบบนี้ก็คง ไม่สบายใจ เพราะคนสองฝั่ง และเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน มีความคิดเห็นแตกต่างกัน มาอยู่ในสถานที่ที่เดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ไปดูข่าวสารล่าสุดผมประมวลมาให้ได้รับทราบจะได้เข้าใจกัน ตัวของอานนท์นำพาเนี่ยนะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยบอกว่า ตามฟอร์มตำรวจมาขอให้ศาลอาญาออกหมายจับผมกับน้องๆนักศึกษาเพื่อจับไม่ให้ไปชุมนุมในวันที่สิบสี่ตุลาคมที่จะถึงนี้ก็ดีให้มันพังไปพร้อมๆกันแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ให้มั่นคงแข็งแรงกว่าเดิมถ้าผมเป็นอะไรไปฝากทุกคนไปทวงคืนศักดิ์ความเป็นคนที่ราชดำเนินด้วย นอกจากนั้นนายอานนท์ยังบอกต่อนะครับว่าจริงๆเรื่องของขบวนเสด็จที่ตำรวจจงใจจัดให้ตรงกับการชุมนุมขนาดใหญ่ทั้งที่รู้ว่าประเด็นหลักใหญ่ ประเด็นหลักใหญ่ใจความของการชุมนุมคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องถือว่าเป็นการหาเรื่องผู้ชุมนุมคือพยายามป้ายสีและสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งให้บานปลายรู้ทั้งรู้ว่าคนรุ่นใหม่เขาเคยแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับขบวนเสด็จจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์มาแล้วรู้ทั้งรู้ว่ามีขบวนเสด็จผ่านมาในที่ชุมนุมมันจะเกิดความวุ่นวายขนาดไหนยังดึงดันที่จะจัดขบวนเสด็จผ่านที่ชุมนุมให้ได้ถ้าเกิดความวุ่นวายขึ้นต้องถือว่าตำรวจจงใจให้เกิดจะมาโทษผู้ชุมนุมไม่ได้เลยโอ้โหผมไม่ต้องอธิบายนะฮะ ว่าวิธีคิดของอานนท์เนี่ยกำลังจะหมายถึงอะไรบอกว่าโทษตำรวจเลยที่จัดขบวนเสด็จเนี่ยผ่านเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมในวันชุมนุมใหญ่แต่ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ก็อธิบายกลับมานะครับว่าเป็นหมายกำหนดการที่มีมาก่อนซะด้วยซ้ำไปนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะลอง ลองฟังกันสองด้าน นะครับ นายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแกนนำบอกว่าเห็นไหมอย่างที่ผมบอกจุดพีคสุดของวันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ภาพของขบวนเสด็จจะแล่นผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยท่ามกลางมวลหมู่ประชาชนจำนวนมากได้อย่างไรนี่คือเรื่องที่ท้าทายสำหรับทุกฝ่ายโดยเฉพาะทางฝั่งนั้นก็คือตำรวจส่วนทางฝั่งเราก็คือมวลชนอาสาแต่เมื่อต้องการอย่างนั้นเราคงทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่และปล่อยให้เป็นโดยธรรมชาติคิดเสียว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดโอ้โห คืออานนท์ก็พูดถึงขนาดที่ว่าเป็นไงเป็นกัน พูดถึงขนาดที่ว่าถ้ามันจะพังไปสักรอบหนึ่งเนี่ยแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ให้มั่นคง โตโต้บอกว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ น่าเป็นห่วงนะครับคือคือถ้าพูดอะไรแบบนี้เนี่ย คือเราต้องยืนหยัดให้ชัดเจนก่อนว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ควรที่จะนำไปสู่ความวุ่นวายและก็เกิดการเผชิญหน้านะครับแต่มาพูดลักษณะที่ว่าอะไรจะเกิดก็เกิดพังก็พังไปสร้างขึ้นมาใหม่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินี่คือคำพูดของอานนท์และคำพูดของของปิยรัตน์นะของปิยรัตน์ ทีนี้ไปดูทางฝั่งของเจ้าหน้าที่รัฐกันบ้างอย่างที่ผมบอกกับเบื้องต้นเนี่ยเตรียมกำลังตำรวจเอาไว้เยอะนะครับเก้าสิบห้ากองร้อย ส่วนพลเอกประยุทธ์อ่าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะบอกว่าการชุมนุมในวันที่สิบสี่ตุลาคมไม่อยากให้เกิดขึ้นจึงขอให้ทุกคนระมัดระวังลูกหลานให้ดีอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรทุกคนก็ทราบอยู่แล้วรัฐบาลมุ่งหวังจะทำให้บ้านเมืองสงบไม่ได้เป็นศัตรูกับใครทุกคนต้องเคารพกฎหมายถ้าไม่ทำก็โดนอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดถ้าทุกคนไม่อยากโดนกระบวนการทางกฎหมายก็อย่าทำทุกคน ทราบกฎหมายทุกตัวอยู่แล้วดังนั้นต้องไปดูจุดมุ่งหมายว่าพวกเขาทำเพื่ออะไร นะว่าพวกเขาทำเพื่ออะไร เมื่อถามถึงเรื่องการชุมนุมกับเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินไปพระบรมมหาราชวังในวันที่สิบสี่ตุลาพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเขามีแผนอยู่แล้วในการถวายรักษาความปลอดภัยและคงมีประชาชนออกมาเฝ้ารับเสด็จจำนวนมากจึงไม่อยากให้อีกฝั่งหนึ่งใช้สถานการณ์ในช่วงนี้ซึ่งเป็นเวลาอันมงคลทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วช่วงนี้เป็นช่วงพระราชทานผ้าพระกฐินเขาทำบุญกันทั้งประเทศมาทำลายบรรยากาศการกุศลได้อย่างไร ไม่ควรเลยโตโตกันแล้ว ฝากพวกเราทุกคนช่วยกันช่วยนายกดูแลบ้านเมืองเพื่อลูกหลานทั้งนั้นถ้ามันลำบากวันนี้วันหน้าก็ลูกพวกเราอนาคตมันมีอยู่แต่อย่าทำอนาคตให้เสียด้วยการทำอะไรที่รู้เท่าไม่ถึงการโดยเจตนาไม่บริสุทธิ์ผมฝากด้วยแล้วกันคนไทยด้วยกันไม่ว่าใครก็เกิดในเมืองไทยทั้งสิ้นอย่าลืมแผ่นดินชาติเกิดไม่ว่าจะมาจากไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยนี่ก็แผ่นก็แผ่นดินผืนนี้เขาปกป้องมาเท่าไหร่บรรพบุรุษพระมหากษัตริย์กี่พระองค์จนเรามีอยู่ตรงนี้ซึ่งถือว่าดีที่สุดในอาเซียนแล้วจะทำลายไปทำไมโอ้โหนี่ก็คือท่าทีของพลเอกประยุทธ์นะครับคือเป็นการให้สัมภาษณ์ผมต้องบอกแบบนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่เอ่อเนี่ย Facebook นี่เขาจะโพสต์อ่ะ เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่ Facebook ภาคภูมิลุงหน่องสุนทรสอนเขาจะโพสต์นัดหมายกลุ่มบุคคลไปถวายความปลอดภัยร่วมกันรับส่งเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ สิบสี่ ตุลาในเวลา ห้าโมงเย็นอันนี้พลเอกประยุทธ์พูดก่อนที่ Facebook นี้จะจะออกมาเคลื่อนไหวนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับอนุชานาคาสายอันนี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงการชุมนุมในวันที่ สิบสี่ บอกว่าไม่มีความกังวลอะไรเราไม่เห็นว่ามีอะไรแตกต่างจากครั้งก่อน และจะนำไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับบ้านเมืองของเรามีเสาหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มานานที่เราไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นของใครไม่อยู่ภายใต้ระบบเผด็จการนับเป็นโชคดีของประเทศไทยที่เรามีเสาหลักที่สามารถคานอำนาจสิ่งที่ไม่คาดฝันเหมือนที่ประเทศอื่นได้รับนี่คือสิ่งที่คุณูปการที่เราได้รับมาส่วนตัวถ้ามีเรื่องนี้ไม่เอาแน่นอนถ้ามีเรื่องนี้ผมก็เดินตรงกันข้ามอย่างเต็มที่เว้นเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นคุยกันได้หมด โอ้โหจุดยืนของแต่ละคนไม่ธรรมดานะฮะส่วนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยนะครับก็บอกว่า สิบสี่ ตุลาคมนี้เนี่ยจะเดินทางไปร่วมชุมนุมในฐานะ ในฐานะของคณะก้าวหน้าก็ยกขยงกันไปเลยนะครับประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับส่วนนายสนธิยาสวัสดีอดีตผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ ก็ ไป แจ้งตำรวจนครบาล โดยเอาข้อมูลหลักฐานต่างๆเพื่อให้ตำรวจนครบาลพิจารณานะครับว่าจะดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโดยพบว่า จากการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ธรรมศาสตร์รังสิตมีการปราศัยเนื้อหาจาบจ้วงสถาบันนายธนาธรยังโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลายครั้งในลักษณะสนับสนุนให้มีการชุมนุมและสนับสนุนการปฏิรูปสถาบันรวมทั้งยังเข้าร่วมการชุมนุมที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนอีกด้วย โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเข้มข้น แล้วก็ ร้อนแรงสุดๆแล้วนะฮะสำหรับสถานการณ์ทางการเมืองแต่ย้ำว่าวันที่ สิบสี่ ตอน ห้าโมงเย็นเรื่องของขบวนเสด็จพระราชดำเนินนั้นก่อนจะถึงวันนั้นต้องดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะถ้าปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเดินหน้าตามกำหนดการอย่างที่ผมระบุฝั่งหนึ่งก็ออกมาฝั่งหนึ่งก็ออกมาตำรวจก็ออกมา แล้วก็มีขบวนเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยนะครับนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ผมเชื่อว่าไม่เคยเกิดขึ้น ในประเทศไทย มาก่อนเลยนะครับเหตุการณ์ลักษณะนี้และก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อ่อนไหวเปราะบางแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมากนะครับ